ก็นะครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ FC ที่ติดตามช่องโคกอีเจิงss ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับ ถอดนะครับ ดูนะครับหน้าเทอร์โบนะครับว่ามีอะไรนะครับ ติด สะสมหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับก็มาทำการนะครับถอดกันเลยนะครับ ซึ่งนะครับตั้งแต่เรานะครับทำการอุด EGR มานะครับ เรายังไม่ได้เคยล้างนะครับอินเตอร์คูลเลอร์เลยนะครับ ผมคิดว่าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับน่าจะมีการ สะสมของน้ำมันเครื่องนะครับเยอะแยะนะครับแต่เรายังไม่มีเวลาทำนะครับคลิป เกี่ยวกับการถอดอินเตอร์คูลเลอร์มาล้างนะครับ อันนี้ก็ ถอดนะครับทำความสะอาดหน้าเทอร์โบไปก่อนนะครับ อันดับแรกก็นะครับ ใช้นะครับ ปากแบนไขควงปากแบนนะครับทำการคลาย นะครับ ตรงท่อข้ามนะครับจากนั้นก็นะครับใช้ครับ ไขควงปากแบนนะครับ คลายนะครับ ข้างล่างนะครับ ตรงทางนะครับ ของท่ออินเตอร์นะครับ จะมีกิ๊บอยู่2ตัวนะครับ จากนั้นก็ทำการถอดออกนะครับ จากนั้นก็นะครับ ถอดกิ๊บนะครับ ของหม้อกรองอากาศนะครับ ถอดเอาหม้อกรองอากาศออกนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการนะครับ ใช้ไขควง แบนนะครับ ทำการขันนะครับข้างหน้านะครับ ของทางเข้าเทอร์โบนะครับมันจะมี กิ๊บล็อกอยู่1ตัวนะครับก็ทำการคลายนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคลายเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็ทำการดึงนะครับ ดึงออกนะครับ มาดูนะครับ กรองอากาศนะครับ ขนาด ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับมันยังมีเศษ เนี่ยมันยังมีเศษติดมานะครับ เศษอะไรไม่รู้นะครับนี่มาเขียวๆนะครับมาจากไหนไม่รู้ครับเนี่ย เศษ ก็นะครับมาดูหน้าเทอร์โบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเทอร์โบนะครับ หน้าเทอร์โบ ของเรานะครับ ก็นะครับดูใบดูอะไรด้วยนะครับว่ามันบิดเบี้ยวหรือเปล่านะครับแต่อันนี้นะครับดูแล้วใบมันเบี้ยวนะครับเนื่องจากว่า มัน ท่ออินเตอร์ เนื่องจากว่านะครับ ท่ออินเตอร์ก็ยังไม่เคยทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ตอนนั้นนะครับ ตอนผมเอามาใหม่ๆนะครับก็คือ ไอน้ำมันเครื่องนะครับ มันติดสะสมนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ มันก็เป็นนะครับอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เทอร์โบนะครับ ข้างหน้านะครับมัน ใบมันนะครับบิดเบี้ยวนะครับ อันนี้เราก็ใช้นะครับ ผ้าปิดจมูกนะครับอุดรูไว้ก่อนนะครับไม่เศษอะไรเข้านะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการถอดล้างนะครับ ก็คือนะครับ ตรงหน้าข้อหน้าของเทอร์โบนะครับเนื่องจากว่า มันมี คราบฝุ่นนะครับแล้วก็เศษน้ำมันเครื่องนะครับ จาก ท่อไอระบายนะครับ ใครที่นะครับไม่เอาไอระบายทิ้งข้างนอกนะครับ หน้าเทอร์โบนะครับ มันเป็นดินทรายแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ใบนะครับมันก็มีรอยด้วยนะครับใบเทอร์โบนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับมีเบี้ยวมีอะไรด้วยนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาทำการถอดล้างนะครับ ก็นะครับให้ใช้นะครับไขควงปากแบนนะครับ คลายนะครับออกนะครับ จากนั้นก็นะครับถอด เราก็ดูนะครับทำความสะอาดไปเลยนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ ส่วนใครนะครับที่คิดว่านะครับไอ้น้ำมันเครื่องนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับอันนี้เทอร์โบนะครับอันนี้เทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่คิดว่านะครับไอ้น้ำมันเครื่องนะครับเสียบเข้าตรงนี้ แล้วจะทำให้หน้าเทอร์โบนะครับ สะอาดก็ลองดูนะครับ จะเป็นดินทรายนะครับ มันก็จะเป็นดินทรายนะครับเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ย ให้ดูนะครับ มันเป็นเมือกเลยนะครับมันเป็นเมือก มันเป็นเมือกของดินทรายเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะเป็นเมือก ก็คือนะครับมันไม่ใช่คราบน้ำมันเครื่องนะครับมันเป็น ยางมะตอยนะครับยางมะตอยแต่ยางมะตอยนี้ มันสะสมด้วยเหมือนดินทรายนะครับ นี่แหละครับที่ทำให้ กระบอกสูบนะครับ มีรอยนะครับนี่แหละมาจากตรงนี้แหละครับ วันนี้เราก็จะมาทำการล้างนะครับ ตั้งแต่นะครับอุดรูนะครับไอระบายนะครับ ยังไม่เคยล้างนะครับคอตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาทำการล้างนะครับ ส่วนน้ำยาที่เราจะล้างนะครับนี่ ซันไล ผงซักฟอกนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างเครื่องยนต์นะครับ3ตัวนี้นะครับผสมกันเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่ทำการล้างนะครับ จากนั้นก็ ไปล้างกันเลย อันดับแรกก็ฉีด น้ำยาพิเศษเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยซันไลต์นะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับสักพักนึงนะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็นี่นะครับใช้แปรงนะครับแปรงฟันนะครับที่ เราแปรงแล้วมันฟูแล้วนะครับเราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็ เอาแปรงฟันมาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วขัดไปเลยนะครับ ขัดไปเลยนะครับ ก็นะครับรถใคร นะครับที่ ไม่ได้อุด EGR นะครับ ก็ให้ทำการนะครับถอดดูบ้างนะครับหน้าเทอร์โบนะครับว่า สะอาดหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแต่ดินทรายนะครับอยู่หน้าเทอร์โบนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ดูมือผมนะครับ เนี่ยล้วงเข้าไปนะครับดูนะครับ มันเนี่ยดูนะครับ มันเป็นยางมะตอยนะครับเนี่ย เป็นยางมะตอยนะครับมันไม่ใช่ น้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าฝุ่นนะครับฝุ่นจากข้างนอกนะครับก็มีแต่ดินทรายอยู่แล้วนะครับ ก็มาผสมกับน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็มีน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับเรียบร้อยนะครับ เอาไปราดยางนะครับได้เลยนะครับ ใครที่คิดว่าไอ้น้ำมันเครื่อง ดีก็ ใส่เข้าไปนะครับไม่ต้องไปอุดนะครับ <laughs> ฝากไว้ให้คิดนะครับ อันนี้นะครับเราก็ได้ทำการถูนะครับ ยางเอามันแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะทำการล้างนะครับ ทำการล้างนะครับ ล้างก็ล้างด้วยน้ำนะครับธรรมดานะครับ นี่ดูนะครับ ดูนะครับ <laughs> มีแต่ตะกอนนะครับเนี่ยเป็นก้อนเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ ใครที่คิดว่าไอ้น้ำมันเครื่อง เนี่ยดูนะครับ เนี่ย ใครที่คิดว่าน้ำมันเครื่องดีนะครับหล่อเลี้ยงนู่นหล่อเลี้ยงนั่นนะครับดูไว้นะครับ แล้วจะเสียใจทีหลังนะครับ อันนี้ ตั้งแต่รถมานะครับ อุด EGR นะครับแต่ไม่เคยล้างนะครับแต่ยังไม่เคยล้างข้อท่อนะครับทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ได้เริ่มทำการล้างนะครับ นะดูนะครับมันดูนะครับนี่ ดูนะครับนี่แค่ส่วนน้อยนะครับ ผมเอาออกตั้งเยอะนะครับมันเป็นแผ่นเลยนะครับ ก็ล้างนะครับ ล้างแล้วก็ถูแล้วก็ส่องดูนะครับ ส่องดูนะครับว่ามันสะอาดหรือยังนะครับ เอาไฟฉายมาส่องดูนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับเมื่อกี้ยัดไปนะครับยังไม่สะอาดอีกนะครับ เนี่ยใช้ไม้ยาวๆเนี่ยครับงัดเข้าไปเลยครับมา ดูนะครับ ยังมีแต่เมือกนะครับ ดูนะครับ ดูไว้นะครับ <laughs> ใครที่คิด ไม่ เอาสายระบายไอลงล่างนะครับ ก็ต้องมาเสียเวลานะครับล้างถอดบ่อยๆนะครับมือติดเยอะๆดำๆนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดแบบทะลวงไส้เลยนะครับ ยังไงก็สะอาดนะครับ มัดไม้นะครับเนี่ย มัดไม้เอาผ้านะครับมัดแล้วก็ใส่นะครับผงซักฟอกใส่ นะครับน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็สันไลนะครับรับรองนะครับ แม้แต่จาระบีก็ออกนะครับ อันนี้แค่น้ำมันเครื่องนะครับกระจอกมากนะครับ สะอาดแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยนะครับ จากนั้นก็ส่องดูนะครับ ส่องดูสะอาดน่าจะสะอาดแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการล้างน้ำนะครับทำการล้างน้ำนะครับ เมื่อนะครับเราทำการนะครับขัดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเช็ดนะครับโดยใช้ผ้าเศษผ้านะครับ เข้าไปเช็ดข้างในรูนะครับเพื่อให้ แห้งเร็วนะครับ อันนี้เราก็ทำการเช็ดแห้งแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการประกอบคืนนะครับ อันนี้นะครับรับรองนะครับสะอาดแน่นอนนะครับ ทั้งขัดทั้งถูนะครับยัดไส้นะครับ สะอาดแน่นอนนะครับ หน้าเทอร์โบนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมาทำการประกอบคืนนะครับ ป้ายประกอบคืนกันนะครับ ส่วนท่อตัวนี้นะครับที่ ต่อกับท่อข้ามเครื่องนะครับตัวนี้นะครับยางท่อยางนี้ก็ต้องความสะอาดด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้ผ้านะครับทำความสะอาด ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการประกอบใส่นะครับ ตอนประกอบใส่ก็อย่าลืมใส่นะครับ ห่วงรัดด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับหน้าเทอร์โบเราก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็จะทำการประกอบคืนนะครับ ก็จะนะครับทำการประกอบนะครับชุด คอท่อเทอร์โบก่อนนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะประกอบ ท่อยางหน้าเทอร์โบก่อนนะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ประกอบท่อยางหน้าเทอร์โบนะครับ เมื่อใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็ทำการนะครับใช้ นะครับ ไขควงแบนนะครับทำการรัดให้เรียบร้อยนะครับ ก็รัดให้แน่นพอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาทำการนะครับใส่ ท่อนะครับ ใส่ก็ใส่ให้ใส่ตัวล่างก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาใส่นะครับข้างบนนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับก็ทำการนะครับดันกิ๊บให้เรียบร้อยนะครับให้แน่นนะครับ ตัวล่างแน่นเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็มาทำการรัดตัวนี้ นะครับ กระรัดให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็ นะครับ กรองอากาศนะครับก็ เอาถอดมาทำความสะอาดนะครับ ดูมีแต่ฝุ่นนะครับก็เอามาเคาะๆนะครับมาเป่าๆนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ตรงที่อยู่ของกรองอากาศนะครับ เช็ดเอาดินทรายเอา เศษฝุ่นเล็กๆออกนะครับ ให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็ใส่กรองอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ จากนั้นก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับกรองอากาศนะครับ ก็จะมีอยู่4ตัวนะครับกิ๊บล็อกนะครับ จากนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับใส่สาย Air 4นะครับ ใส่สาย Air 4นะครับ จากนั้นก็มาทำการล็อกตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้นะครับ บล็อกลูกบล็อกเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่า ไขควงปากแป้นก็ได้นะครับทำการล็อกนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมปิดจุกนะครับอย่าลืมปิดจุกด้วยนะครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ท่อไอระบายครับก็ปล่อยลงล่างไปเลยนะครับ ก็นะครับ คลิปนะครับการทำความสะอาดนะครับ ท่ออากาศนะครับ ก่อนเข้าเทอร์โบนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครนะครับสงสัยก็สามารถนะครับพิมพ์ข้อความ สอบถามได้นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ ฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ